สวัสดีครับว้าวมาวันนี้ก็รูปร่อคือเก่าตัวนี้ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นิชาครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้
จ้า
ครับ
แช่น้ำปลา
ปลาครับแซ่ไป
ปลาต้มแล้วเด้อจ้า
อ๋อน้ำปลาบ่แก่ พี่น้องหอมครับ เนาะมันก้อย พี่น้องใส่เนี่ย หอมคัก
ของ
เติมน้ำแม่น
หลายชั่วโมงสับ
ขัดจังหวะเด้อบัดเนี่ย
สวัสดีจ้าแม่น้องไออีสานบ้านดงน้อยจ้า
จ้าสวัสดีจ้าแม่น้องวัดศิลป์อีสานบ้านดงน้อยจ้า เว้าแข่งนกกะเว้า
มื้อนี้ <laughs> พี่น้องได้ยินบ่เสียงนกกาเว้า
ฮ้องจะว่าเสียงเฝ้าแต่นั่นคัก
ฮ้องแข่งคนคักพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาเด้อพี่น้อง
อัน
เบิ่งนี่ล่ะเนี่ยมีแต่ตัวสดๆพี่นิชา
มื้อนี้ พี่นิชาสิมายามเนาะ
จ้า
พี่นิชาเลยบอกเฮ็ดไปท่าจ้ะ
เฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา
สั่ง มาเฮ็ดกุ้งใส่น้ำปลาไว้ท่า
กับย่างขี้
พี่น้อง แม่น แต่ว่าตอนนี้อยู่สองคนอยู่ก็สิซอยกันก่อน
มีใส่ มีปลาหมึกมีกุ้ง
<laughs> หลายอย่างแม่นบ่มื้อนี้แม่วันศิลป์
จากร้านเจน่าแม่แดง
เมนู แม่แดง
ตลาดน้องแค่เลย
อาหารทะเลจ้ะมื้อนี้มีหยังแหน่ก็ปลาหมึกติแม่วันศิลป์
หลายเมนูอยู่ ปลาหมึกอยู่ในหีกับใส่อ่อน
เอาใส่อ่อน
จ้ะสิย่างพนักงาน
พี่นิชาเราสั่งไว้ ซื้อมาเฮ็ดไว้ท่าจ้ะ เดี๋ยวเราสิเฮ็ด ซอยกันจะข้าวก่อนตอนนี้อยู่สองคนอยู่พี่น้อง
เดี๋ยว
<laughs> เอาปุ๋ยไปงัวกินน้ำอยู่สิมาอยู่ ล้างใส่พี่น้อง <laughs> เกลือกับแป้งจ้ะ แป้งมัน
ล้างใส่
ล้างใส่
ล้างใส่พี่น้อง
มาล้างใส่น้ำกัน
ล้างแล้วก็สิไปต้มล้างเอาดีๆ
มันสะอาดก่อน
เอาไปต้ม
แค่กุ้ง
แม่นเอา
กิน
ขี้มันออกเอาเส้นเมามันออกไหมปู
โอ้มันมีสิเมาอยู่ที่นี่
มี
โอ้ยตกแล้ว
มันเป็นนั่นว่ามันเส้นเมาโอ้
เอา
ขาด
เป็น
ผู้ใส่กินด้วยกัน
เส้นขี้มันแหม
จะไม่ได้กิน
คันเฮากิน
ใส่มันมาที
เลี้ยงเราย้อนดิ
มันเข้าไปเดี๋ยวมันสิท้องเสียเนี่ยมันเป็น
เสียงดำๆ
เส้นขี้กุ้งมันเอิ้นขี้กุ้ง
ขี้มัน นั่นล่ะ เออขี้กุ้งมันเป็นขี้มัน
สวัสดีครับสวัสดี
ขี้กุ้ง
FC สุบองสุวัสดิ์ครับสวัสดีพี่ๆน้องอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยนอกก็ดี มื้อนี้ก็เตรียมเฮ็ดแนวอยู่ในกินไปทาต้อนรับน้องสาว น้องนิชามาจากคุณทางละหานไส้กำลังเดินทางมา
นี่พี่น้อง
ทีมงานก็เลยเฮ็ดแนวอยู่ในกิน
ใส่บักใหญ่เลยเด้อพุ่นนี้
ต่างคนต่างเฮ็ดซอยกัน
กุ้งลวก
มีใส่หมูมีกุ้ง
นี่ปลาหมึกจ้ะ
มีหมึก
มีหมึกพร้อม
ปลาหมึก
มีหอยขมหอยบ่ขม
หอยโข่งหอยหัวโขงบ่
หอยโขงบ่ขงหอยปังกับบักหอยจูบเนาะ
หอยทั้งโขงทั้งบ่โขง มีสุอย่าง
เห็น
พี่นิชาสั่งไว้จ้ะ
กับกุ้งฝอย
มีดกับเขาแห้งเนาะ
ปาดทีเดียวค่อยๆเดี๋ยวเอาให้ทีมงานล่างกันเด้อครับ
นี่จ้ะ
เปลี่ยนคนดังพี่น้อง รุ่นนี้รุ่นเกจิอาจารย์นี่พี่น้องเอ้ย ลูกว่าอะไรไม่ไง เอ๊ะมันบ่ลูกก็ไปจูดมาแตะหัวงานพุ่น พี่น้องใส่ครับใส่อ่อนพี่น้องนี่ใส่อ่อน พวกนี้งามๆครับพี่น้องนี่ อสมครับพี่น้องเป็นผู้ต้มผู้ลวกเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวไปหาตะไคร้มาเกินก่อนนะ
ย่าง
พุ่นสียองๆแงกๆล่ะพุ่น แล้วที่ร้องเพลงสิคือหมาดข้อ
เที่ยได้เว้านำ
เจ้ห่วย
จักหน่อย
ก็อย่าวางซั่น
ถ้าเที่ยได้เว้านำจักหน่อย หมาดคอก่อนจังเว้าพี่น้อง
อัดหูไว้พี่น้อง
มัดปากมันไว้บ่ปุ๋ย
เว้าก็บ่ได้ครับ
ความนัวมันสิออก ความนัวมันสิออกพี่น้อง มัดทั้งนั้นทั้งนี้
จักโลเท่านี้
ที่บ่สองพุ่นติ
มาถึกปากแก่ตัว
ถืออยู่
มันไหลเละๆๆออกทางข้างเด้อ
มันสิไหลออกบ่ เนาะ ปากมันอยู่ใส่แน่ล่ะ หาปาก
เดี๋ยวพี่น้องหาปากจะเข้าขึ้นนะหาท่านพ่ออยู่
หาปากบ่ทันเห็น หาปากบ่เห็น
เห็นยังไม่ไง
ซ้อมเตา
ห่วยมันสิได้ขายเลย
ซ้อมตัว
ไม่ได้คือแม่ไว้ยังสั่น
แม่ไว้มันจังบ่ล่ม
โอ้ยังบ่ล่ม
เออ
โอ้
อันนี้มาแม่ไว้
แม่มาแม่ไว้
จังบ่ล่ม
โอ้ยยาลืม
<laughs>
แค่ตีแห้งมันยังสิบ่ลวดน้ำมันไว้สิบ่ไข่บ่
เอาลวดใส่
ลวดอยู่พู้นแล้วเถียงหน้าไปรุ่นมัน
น่ะลองเบิ่ง
ฮะ
คำไปจังซี่
อันนี้บ่พ่อเรามอบความดีๆที่ไม่เป็นไม่ไง
บ่เรื่องข้างความแท้ๆกัน
มันสั่นแล้ว เอา
ปิ้งไข่
ลุกแล้วพี่น้องทางนี้ ก่อน หมอกำลังมาพี่น้อง ต้มไปตาครับทราบปีนี้ชามาฮอดครับ
ดังไฟ ได้พูดคนดังไหมติบ้าปุ๋ย
แต่คนดังไหม
ไอ้คนดังไหม
ปุ่นสิได้เตาไม้พร้อมแล้วก็เราก่อนหินแมะไว้ยัง
เตา แล้วประกอบเตาให้เตาหางไข่ใส่พวกพี่น้อง
เอา บ่ได้ขายดอกข่อยว่า
ต้องสอบให้พร้อม
พี่น้องเอ้ย ล้างปลาหมึกล้างปลาหมึกพี่น้อง
ล้างปลาหมึก ทาแป้งให้น้ำเปิ้นพี่น้อง
ตามันออกเนี่ยเด้อ
ทาแป้งให้ปลาหมึกน้ำเปิ้น
เอาปากมันออก
แป้งใส่จักหน่อย
ว่าหันปิดปากอันนี้เอาปากออก
บางหันปิดปากกันใส่ อันนี้เอาปากปลาหมึกออก
นี่ผ่าขี้
เทแป้งใส่ปลาหมึกเทใส่หัวเจ้าของพร้อมกิน
บ่ได้ทาแป้งนะมื้อนี้บ้าปุ้ย
อ๋อ
บ่ได้ทาแป้งมาเสียดอกจ้ะ
อะไรเนี่ยถ่ายข่อยน้ำไหนเนี่ย
บ่ไปบ่ทาได้ทาแป้งมาเด้อมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้ทาแป้งมาทง
อ๋อบาน
ยองพี่น้อง
ยอง
อยากรับแป้งมันจ้ะ
เพื่อให้มันจืด
ไม่ มันข้าวแป้งเนี่ยมันเลยกินข้าว
อ๋อ มันก็คือข้าวเดียวหมด
มันก็สิบ่ให้ข้าวตัวเนาะกันทาแป้งเขามันก็หอม
นี่กันแล้ว
แป้งมันเลยพี่น้องว่าแป้งหอมด้วยสิบอกให้
กันว่าแป้งมันก็หอมเลยเนาะ
แล้วสิว่าเอาแป้งนั่นทาบ่แม่นเด้
กันว่าแป้ง แม่น ว่าจะเอาแป้งหอมทาหน้าติ
จับจองที่นั่งครับพี่น้องจากโรงเรียนภาพยนตร์ครับ
เตรียมการ
เอามาก่อนเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ
ลงไปก่อน เพราะว่ามันนั่น
ตากแดดตากแดดก่อนบ่นี่
มันดินไงก็เลยเสร็จ ล่างก่อน พ่ออยู่มีวันนั่งตอนแรก
เหนื่อยป่ะ
พี่น้องครับ หมักโซดาครับ ลงไป
โซดาไปล้าง ไปกัด น้ำแข็งโปะ นอกน้ำแข็งโปะเดี๋ยวจะไปเฮ็ดอันนั้นกันนะด้วยน้ำปลามัน เอามาเสีย
ลงไปครับนี่
เสียน้ำปลา
น้ำปลาครับเสียไป
ปลาต้มเลยได้จ้ะ
แก่
น้ำปลากับน้ำตาลกับน้ำ
เกี่ยวใส่กัน
มาส่วนแมนให้มันเย็นก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวเรามาเทใส่
ก้อยกระหล่ำครับ
แช่ไว้นี่ก่อนจัก
ดำกินกับกุ้ง
โดนโดนเติบกัน ให้มันน้ำปลาเขาในกุ้งกัน
เอาสอมมาแง่บรรณาใส่งานได้ต่อยแห้งว่าได้เอาดามเทียมตู้ไว้ครับนั่น
สุกแล้วได้ป่ะปุ้ยเดี๋ยวแม่ตู่สิเอาไปใส่ไปห่อ
สำนอนตายรถพี่น้องเลยงามครับเม็ดเขา
จ้าหวัดดีจ้า
อ๋อลืมเจ
อันแม่ตู่ไปอัน เป่ารดน้ำแข็ง
รถน้ำแข็งเพิ่นห่างบ่เขาจังได
ถ้าเอา
เอ
ย่าน ถ้าเอามาให้พี่น้องกินมันมาคำนี่สิใส่เขาไว้บัดนี้
เอาใส่ใส่ใส่
เอา
ซ้ำพี่น้องมา อันนี้ครับเดือดแล้วเด้อพี่น้องครับต้มใส่หมูต้มใส่หมูครับนี่ รอสักครู่รอสักข้าวเดี๋ยวกินชามากกันฮอดครับ
ปิดลง ลองห่อมันกันนะ
ก็ใส่นี่เลยบ่มีตัว
เออสิฮ้อน สิห่อ
เขางามคักเนาะ เม็ดเลยสวยอยู่
เอากระดาษห่อคือบ่ปุ๋ยห่อมื้อนั้นมื้อนั้นคือจังฮอดค่ำมันก็บ่เหนื่อยเด้
ห่วยมันนั่นบ่เมียกเด้มีตู้
นั่นล่ะ
แปลกอยู่เด้ลองเฮาใส่อันกะทิเป็นหยังสิมันก็สิเอ็นเนาะ อันนี้มันสิเมียกความร้อนมันสิเอ็น มักอยู่ในหั่นแต่ว่ามันถือถาดนี่มันก็เมียกอยู่พี่น้อง
อันลังบ้านเฮาไปกินงานสิเพิ่นใส่ถุงพลาสติกเนาะ
แม่นเมียกเด้
ติเมียกก็นี่แม่นบ่
เมียกเด้มีตู้
เอาสูตรนี่ล่ะเฮาเนาะ
แม่นเพราะว่าอายมันมักกันมักหมมอยู่ในถุงแม่เป็นฟอง
เอาสูตรนี่ล่ะบ่ปุ๋ยเฮา กระดาษห่อกัน
เอาพี่น้องตามน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มกุ้งแช่น้ำปลาเห็นบ่
ทางนี้ก็จัดเตรียม
จัดเตรียม
เตรียม
ในบักงิ้วมาใส่น่ะ
อัน
บ่แม่นพริกไทยดำ
พริก สิว่าจะหมักใส่
เอามักใส่
แม่น
อ๋อ
ใส่ก็ต้มอยู่
ใส่ต้มบ่ทันเปื่อย
เอามันในบักงิ้วซั่นดอก
ตำน้ำจิ้มไว้ก่อน
เบิ่งแหน่นะบักพริกผงเข้าหน้าเข้าหลังหมดเหรอ
อย่าเข้าหอนนั่นนะ
คักละ
ย่านมันเข้าตาก็อ้วยหนีอยู่
ย่านมันเข้ามาอื่น
อย่าเข้าตาก็อยู่นี่ติ
ลงไปครับสามเกลือครับพี่น้อง
สูตรเส้นยาได้เว้ย
อันนี้สูตรชิ้นยาอันบ่
มีตะไคร้
จัดไป
สามเกลือได้นี่
เออ
มี
ยังแน่
กระเทียม มีตะไคร้มีหากผักชี
ลงไป
ลงไป ตำ
โอ้ยบางแน่ทอกูนสูอยู่พี่น้องเอ้ย
เอ้ยบ่าวปุ๋ย <laughs> มัดไว้อย่างดี
มัดย่างดีมัดบ่อยู่
<laughs> โอ้บ่แม่นบ่าวปุ๋ยมันยังอยู่เด้อันมัดแต่ว่าใส่นี่มันมาแต่ทางใด
ใส่มันหัวติ
หม้องมัดไว้ก็นี่เด้อยู่
อ้าว
ใส่หัวติ
หมดไป หัวจิงไข่ดอกนั่น ไปหมักน้ำกันครับ
พอแล้วพี่น้อง
ลงไปครับมีในบักงิ้วครับพี่น้องลงไปก่อน
สามเกลือคือเก่า พริกไทยกระเทียมหักผักชีจ้ะ
ลงไปครับ สามเกลือตำเรียบร้อยพี่น้องลงไป
สามเกลือ สามเกลือ
ตามด้วยรสดีครับ
แต่ว่าเสียบเลยดิ เบิ่งท่าทาง มาเปื่อย
ลงไป
จะเสียบครับ
ลงไป มีตัวไว้อีกประมาณ15 นาทีครับมาหอยมาถึงครับปีนี้จ้าครับพี่น้อง
สิฮอด น้ำมันหอยจ้ะ
ผ่านไปแล้วครับ5 นาทีครับอีก10 นาทีครับ
ปลาเขียวจักหน่อย ใส่อันซีอิ๊วดำจักหน่อยเพิ่มสีมันงามเลยบ่าวปุ๋ย
เดี๋ยวจะสิเฮ็ด ใส่คักๆปฏิดำปีได้เหรอ
เดี๋ยวเลี้ยงอุ้ยหุย บ่ดำดอก นั่นล่ะพี่น้อง
ยังอีกมีอะไรใส่อีกวะ
บ่ คน นี่เขาบ่มี
น้องครับมาเบิ่งกุ้งเต้นไม่ตู้ครับ
อัน น้องนิชามักกุ้งเต้นพากัน ไปหามาไว้ถ่ามันแดดไหลมันก็เลยนอกน้ำแข็งไว้เลย
เต้นบ่ไหว
แม่นมันเต้นบ่ไหว
มันก็เลยเศร้าเต้น
บัดนี้ก็สิ ก้อยคือเก่านั่นล่ะ
ก้อยบ่ ก้อยคือเก่านั่นแหละ
แม่น เป็นกุ้งเต้น
หัวเด่นไม่ตู้ ว่ามันสิดังไฟอัน ตบไก่ที่เฮามาไหลแห้งแต่ทางนั้น
ไป
ที่มันไงตำ
ไม่ ซิมสิบ้าปุ๋ย
ที่มือ แมนมือที่แตะๆแหม
สุกแล้วเด้ สุกแล้วเด้ป้าปุ๋ย
นั่นละ เอาเขาถึงมองว่าล่ะคือเอาไว้
นัว เขาอยู่
ที่
นัวแล้วเด้ป้าปุ๋ย
นี่ของท่านแล้ว
นัวพอกินแล้วเด้
รอสักครู่ครับ
พอกินแล้วเด้พี่น้อง
สีย่างคือบอกว่าซอยกิโล
แม่นอังคุกเข่าเครื่องกับไปยังหอมตึม
พูนพี่น้องลิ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 หมุนปลายุค่ามาแล้วครับพูน มาแล้วพี่น้อง มาบัดนี้รถงามกว่าเก่าพี่น้องเลย นะมานี่ครับมาหอดมาถึงแล้วเด้อครับ น้ำเย็นนะพี่น้ำเย็นน้ำเย็น
โอ้ยบักลาไปลูกไป ไปบักลาไปก่อนลูกไปก่อน
สวัสดีครับว้าวมาวันนี้ก็รูปร่อคือเก่าตัวนี้ไหมโอ้ เอาคนพวกเก่ามาวันนี้ก็รูปร่อคือเก่าพี่น้องเลย
อ๋อ
สวัสดีครับพี่นิชาคร
สัวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ
โอ้ยดีใจดีใจดีใจนี่จ้า
โอ้
ค่ะ
มานี่ครับ
เออ
มาหับน้องได้ปะ
สวัสดีค่ะ
มาหับน้องได้เนี่ย
เป็นไง
น้องสาวน้องสาวพี่น้อง
เออ
โอ้อัน
เป็นตัวหับ
อเล็กบ่ได้มานำ
เป็นตัวหับ
อเล็กบ่ได้มาพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ามาอีก
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับโอ้ โดนๆกับพ่อสวยงามคือเก่าจัง
ยังไงเนี่ยยังไง
สวัสดีครับ
เพราะว่ามันอยู่ในรถ
หลานสาวหลานชาย
อ่ะอันนั้นน่าหลานชายเนี่ยหลานสาว
จ้ะ หลานไผ่
ครับผม
หลานไผ่อัน
หนูเอ้ยว่า
เห็นงาน
ลุงวัยรุ่น
สวัสดีแล้วครับ
สวัสดีแล้วเนี่ยหลานชายน่ะเนี่ยอันนี้หลานชาย
ไม่ได้เข้าทาง แสดงว่าจัดหนักดิ
ผู้ถ่วงกัน
โอ้ย
โอ้ยเตี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
หลานไส้หลานสาว
หลานชาย
อเล็กก็ดี
มาอีกอเล็ก เขาบอกว่าอีก6 เดือนจะมาจ้ะ
อีก 6 เดือน
จ้ะ
จังสิได้มาว่าเตี้ย
จ้ะเพราะว่างวดนี้เพราะว่า ทำงานจุด
ก็เลยเห็นนิชามาก่อน
จ้ะ จ้ะก็ให้นิชามาก่อน
เออ
มาไม่ได้
อยู่บ่ได้ดอก
ดื้อ
เรื่องมาก
ดื้ออยากมาจ้ะ
โอ้
อยากมาก็เลยก็อเล็กเขาก็ต้องตามใจเมียหน่อย
โอ้
ให้เมียมาก่อนแล้วก็6 เดือนเราค่อยมาพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งจ้ะ
ผัวบอกว่าอย่าเพิ่งมาไปมาพร้อมกันจะไปจะไป
ห้ามขัดไม่ได้จ้ะขัดไม่ได้
โอ้เอาหาบ่นังบ่เศร้าเด้อฮะ
ไม่ใช่อะไรก็คิดถึงของอยากกินของเราของไทยๆเราอะเนาะ
มื้อนี้น่าสิมีครบอยู่เด้บ่ว่าสิเป็นบักหอยปังบักหอยขม
นี่ จ้ะ
กุ้งเต้น
โอ้จ้ะ
ประมาณนี้แหละแต่ว่ามันบ่เต้นหรอกว่ามันนอนแล้วมันสลบแล้วมันร้อน
มันไม่เต้นแล้วมันโอ้ เปิดเพลงไม่ได้เปิดเพลงให้เต้นแต่บอกปุ้ย
มันเต้นถาตะบีในชาติเศร้าครับมันล่า
โอ้ล่ะเต้นแต่เช้า
มันล่ามันเลยนอนแล้ว
ล่าครับ
เลยนี่
ครับเป็นเศร้าเลย
โอ้เข้าใจแล้วเต้นแต่เช้ามันก็เลยล่า
อ๋อ
ครับ
เลยเนาะ
แม่นแม่น
มันเลยสลีปก่อน
เออมันสลีปไปก่อนเนาะ
บู
ครับผม
โอเคเอออันนี้จองนะเนี่ยคืนนี้นี่จองนะเนี่ย ให้200
ให้200
เออ
อันบ่ค่ายยินดีขึ้นเงิน
99
จ้า ถ้าวันนั้นยินดีขึ้นตังเนาะ
ครับ
โอ้คันขายรีสอร์ทนี่เตี้ยคันบ่ขายบ่คืนเงิน
กับ เอารีสอร์ทอันนี้นี่ชาจองรีสอร์ทเด้อ
รับคืนเงินบ่
เออ
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้บ่เป็นอะไรยังก็มีแค่วิว
เออเอา
จ้า
หาบ่นั่งบ่เซากันบัดนี้
จ้า
เอา
จ้า
เอาพี่มาน้ำเย็นมาพี่มาพี่
จ้ามีของฝากมาให้นมข้นนมเย็น
ไม่ใช่เจ้าเผลอไปกินเองอีกนะ
บอกอยู่ว่าจะไปไว้ในตู้เย็นเด้อ
เพิ่นได้ขนม
เออจะไปไว้ในตู้เย็นเผลอกินเองอีกนะ
เย็นมาหลายอันแล้วเด้อ
โอ้
ลุกมาพี่ก่อนน้ำเย็นมาพี่ก่อน
เออเผลอกินเองอีกนะ
ขนมนมเย็นน่ะ
อ่า
เอาก็เสียนมเย็นไปไกลแท้
เดี๋ยวมาพี่ก่อนน้ำเย็นเอาเหนียวเอาเหนียว
นี่อ่ะมาเลยนมเย็นเนี่ย
ทางนี้นั่นเห็นบ่
นี่อ่ะ
ได้ของฝากจากเยอรมันป้าโต
เอาไว้เออ อร่อยอ่ะ
เสียบบ่บัดนี้
เออ
เอาหมอบ่กินติ
นะ
กินข้าวอิ่มมั้งอันนี้เด้อนี่
โอ้บ่กินข้าวเจ็บไว้ก่อนเจ็บไว้ก่อนซั่น
ของคุณผู้หญิงก็ เหมือนเดิมก็ไม่มีอะไรมากมาฝากก็มีแต่เล็กๆน้อย
มาพี่มา
นั่น
อันนี้รู้ว่าชอบสีอะไรพี่ชอบพี่รู้ว่าหนูชอบสีอะไร
มาปุ้ยเอาแม่บ้าปุ้ย
สีแดง
เอ
จ้ะ
พี่ลุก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 
อ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ อ่ะ ชอบสีเอาสีนี้อ่อนๆ
ขอบคุณค่ะโอ้เลือกสีถือใจให้พี่
จ้ะ
เจ้าสีอุ้มถุง
น้อง
จ้ะอ่ะ
นี้แล้ว
แม่น้องไอ้
ค่ะ
พี่นิชาเลย
ไงอันนี้ของพี่ตู้สีนี่ไปไหนล่ะ
ขอบคุณเลยล่ะ อยู่ใส่ละมารับของอันนั่นก่อน
อันนี้สีของพี่ตู้ลิปลิป ลิป
รับแทนจังไหนบ่แม่นแนว
ลิปสติกอ่อนๆ เนี่ย
บ่แม่นแนวรับแทน
สี อ่อนสีอ่อนให้
เออสีอ่อน
พอรู้ว่าพี่ตู้ชอบเวลานั้นสีจุจ้าเอาสีอ่อนๆให้
ลำเรื่อยๆจะเลื่อนจะเลื่อนเด้อนี่จ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
ของมาฝากทีมงานมาปุ๋ยเอา
จะได้
เอามาปุ้ย
สีใดโอ้ย มาปุ๋ย
เอาให้พี่วัยรุ่นก่อนมา
โอ
นั่นล่ะโอ้
ยขอบ้คุณคร
ได้สี
ขอับคุณ
บ
นี่
ค่ะอันนี้
ได้สีนี่
อเล็กเขาให้นะอเล็กเขาเป็นคนซื้อนะ
อเล็ก โอ
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้ออเล็กขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
ขอบคุ้ณอเล็กเขาด้วย อเล็กเขาเป็นคนซื้อ
ขอบคุณหลายๆที่
นี่อเล็กเขาเป็นคนซื้อขอบคุณอ
ป
น้ำใส
เล็กเขา
า
ใจจริง
ขอบคุณครับขอบคุณ
เอง
อเล็ก
หลายๆด้วยครับอเล็ก
เขาเอิ้นน้ำมันก่อนน้ำมัน้
โอ
อเล็กเขาเป็นคนซื้อ
น้ำเจ๊ห้วยที่เบ้าปุ๋ยนี่
น้ำอันนี้น้ำมักตูม
เมื่อจะ
โอ้
น้ำ
เปิด
น้ำประตู
บักตูม
หลายได้น้ำ
ไอ้ซิมน้ำเด้อกับน้ำบักตูมพี่น้องโอ้
เอาขอบคุณหลายๆครับ
น้ำเจ๊กล้วยตัวนี้หลายเปิดเป็นไรตังเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ทีนี้ชาก็อเล็กเพิ่นได้ของมาฝาก
จ้า
จ้ะ
นั่น
กุ้งครับ
นี่แม่งร่วงน่ะ
ก้อยกุ้งครับ
ก้อยกุ้งพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่เต้นเด้อพี่น้อง
เพราะมันนอนทานแล้วครับ
มันค่ำแล้ว
ติดปากอ่ะ
ค่ำแล้วไม่ใช่เต้น
แม่น
มันติดปาก
ข้าวคั่วในตู้
มันสิได้ใส่หมดติบ่
หอมๆ
อยู่เยอรมันก็เหมือนกันเวลา
ปุ๋ย กลัว
อือฮึ
ตกใจ
ให้เราขัวไหม
หมดแล้ว ขายดีครับข้าวคั่ว
หมดแต่พี่น้องกินลาบอยู่เลย
แม่น
ของพี่
โอ้หอมมีลีข้าวคั่วเหล้า
อ๋อ
ปลาลงไปจ้ะ
ผักครับ
หอมคักพี่น้องหอมคัก
ปลา เอาบักนาวจะข้าวกัน
น้ำติ น้ำลงไป
มาแบ่งออกมาเป็นกับแก้มด้วยแล้วก็เราค่อยว่ากัน
หอมบักนาวพี่น้อง
สองเพียงรอบมังกร
เอามื้อนี้ก้อย หอมคักบัดนี้ ข้าวคั่วประตูนี่หอมอีหลีเนาะป้าปุ๋ย
แต่ว่าได้ยินข่าวเราก็มักเผ็ดแน่อยู่ดิ
เฮ้ยเรามักรสจัดๆเด้อินดิชาน่ะ
มักจัด แม่นเออ แม่น
เฮ็ด
ถือแมงน้อยเนาะ
แม่นเอาเลย เดี๋ยวเลยถามหาลูกโดดอีกเด้
อ๋อ
ลูกโดดมันก็มี
ย่าน
จังซี่ล่ะจัดจานพี่นิชามากินละ หอมข้าวคั่วพริกป่นพี่น้อง เอิ้นพี่นิชามาซิมให้แหน่ พี่นิชา
ครับ
ให้พี่นิชา
ก้า
เอาซ่อนครับ
ซิมมันกันน่ะ
เอาช้อน
ช้อน
เจ้า น่ากิน นี่แหละของมักเลยมองเห็นทุกวันทุกวันใน YouTube ที่ไหนก็ ของชอบ
กุ้งเต้นที่พี่นิชา
ฮะ
ขาดยังครับ
เติมยังพี่นิชา
เดี๋ยวเรากำลังคืนอยู่
<laughs> มาจังได
<laughs> อร่อยไม่ต้องอะไรแล้วค่ะ
มาจังได
เราบอกพันใดอยู่มือคออย่างเดียว
เรากำลังคิดว่ามันสิรสชาติใดเติมยัง
จะอร่อยอร่อยค่ะไม่ต้องอะไรพอดีเลยค่ะ
แซ่บเลยบ่ครับ
เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง
แซ่บแซ่บแล้วจ้ะแซ่บแล้วจ้ะ
แต่ว่า
หอมคักพุ่น
พี่ถ้าเราสิมักรสเผ็ดนิด
รสหยัง
เผ็ด
นึงครับ
เผ็ดนิดหนึ่งจ้ะ
แม่น ทานว่าใส่หน่อยแล้วก็ตาม
รสจัดรสจัด
อุ้ย
โอ้ยไม่พี่น้อง
อย่าเป็นเดี๋ยวลวงเนาะนี่เนาะ
นี่อย่าเป็นลวง
เดี๋ยวล่วงอีกเกือบล่วงอีกแล้วเกือบออกล่วงอีกแล้ว
เออลวง โอ้ยลวง
ไปเสิร์ฟเสิร์ฟบัดนี้
จ้ะ อร่อยค่ะอร่อยมากค่ะ
เสิร์ฟเลยบัดนี้จ้ะ
แซ่บแซ่บเลย
แซ่บแซ่บ
ค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ
เอา
แซ่บแซ่บ
พี่น้องแซ่บอีหลีก้อยกุ้ง
150
150จานนี้ใหญ่เลยล่ะบ้าปุ้ย
มัก
ของมักพี่นิชา
จ้า
สมผักเสียนสั่งมาก้อนโมคือสมผักเสียนพี่น้อง
นั่นแหละสั่งก่อนอะไรก็สมผักเสี้ยน
สมผักเสียน
ก่อนจะมาก่อนจะขึ้นเชียงยังโทรบอกเลยว่า
จ้า แซ่บแซ่บ
อย่าลืมมันสมบักเสียนเด้อมันว่า
ขาดบ่ได้สมผักเสียนนั่นนะ
อืม แล้วก็
กับบักหอย
ต่อด้วย
ลูกโดด โอ้
มันสิหอม
อร่อยค่ะ แซ่บ
แซ่บ
อร่อยแล้วก็เปรี้ยวพอดีอะไร
เอาปะนี้
อาหารอีสานบ้านเฮา
ไม่เปรี้ยวแม่มากจ้ะ
พอดีจ้ะ
อร่อยมาก
พอดี
พอดีเลยค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่ง
อร่อย
ย่างใส่เขาก่อนกับปลาหมึกจ้ะ มาพี่น้องบัดนี้ทางนี้เขาย่างปลาหมึกย่างใส่จ้ะ
ใส่ ท่านก็ต้องเติมหู้หน่อยๆ
เตาเฮา
โจมบ่ได้มันฮ้อน
ยกสูงขึ้นอีกพี่น้องมันสิไหม้ก่อน
แม่น
ย่างปลาหมึกย่างใส่จ้ะ ทางนี้ต้มหอยปังจ้ะ หอยปังกินกับน้ำจิ้ม เอาปิดฝาไปก่อน
ปิดฝาไปก่อนให้มันสุก
พี่น้องใส่ไหม
ยังอุ้ยห่วยอยู่
หอมคัก
หอมหอม
เปื่อยอีกตั้งหากด้วยแม่มันสิน
เปื่อยถ้าเฮาต้มก็
แม่นต้มสองน้ำพุ่นนะ
สองน้ำ
เติมน้ำแม่น
หลายชั่วโมงสับ ปลาหมึกมันก็สีนี่เด้อพี่น้องมันก็สิสุกใกล้สิสุกแล้วล่ะ
เดี๋ยว
แต่ว่าอีกจักหน่อยก่อนมันบ่
อีกจักหน่อยเลยอีกจักหน่อย
แม่น มันหดล่ะ
อุ้ยหมึกเข้าเป็นอะไรแม่มันสิน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ซื้อปลาหมึกมาพอกินบ่
พ่อจ้ะพี่นิชา
พ่อจ้ะย่างใส่ย่างปลาหมึก
มันบ่
อ๋อ
เต็มเตาซื่อๆนี่
แซ่บคักพี่น้อง
แล้วขึ้นไป
ใกล้ได้กินแล้วใส่เฮาก็สุกแล้วกันย่างพอเหลืองๆนี่ก็กินได้
ใกล้ได้กินแล้ว แม่นหอมคัก
นิชามีของชอบอยู่ในโต๊ะแล้ว
<laughs> มีของชอบทุกอย่างว่าพี่นิชานั่นเพราะว่า
จะ
พี่นิชาสั่งมาพี่น้องสั่งเลย
ไปหั่นเลยบ่ขันยาพ่อไปเอาแล้วเนาะ
ฮะ อันได้สุกอ่ะเอา
พอมันเปื่อยคักแล้วมัน
ใส่ละเพราะแมนถ้ามันโอ้ยแต่แซ่บคักพี่น้องเอา
หอมเลย
น่าอร่อย
หอมห่วยๆอยู่
นี่ เอาอันนี้ย่างจังน้อยก่อนสิ
สีสันน่ากินนะพูดถึง
จ้ะ
สีขึ้นจังน้อยก่อนจังเอาอันนั้นไป
อันนี้ไปหั่นก่อน
หั่นกินไปเรื่อยๆ
ดื่มกินเจ้ากินด้วยดื่มด้วยนะ
อ่ะพี่น้อง ใส่ของปลาหมึกครับปลาหมึกกินใส่ใส่กินปลาหมึกครับพี่น้อง
ปลาหมึกปลาหมึกอ้อมใส่
ปลาหมึกออมใส่
<laughs> ใส่อ้อมปลาหมึก
เต็มเตาพุ่นเลยเอา
เตรียม
ไป
ซิม
เตาพุ่น
นี่ไปนี่
ซิมเฮา
ซิม
เนี่ย
นี่
ซิมจังไหนล่ะ
กะซิมเสียเอา
สิมาพาซิมมึงเสีย
เป่าเนี่ยล่ะบูสดพร้อมโอ้ เป่าเนี่ยฮ้อนเนี่ยมันจะไข่พัวกัน โอ้ มาเงิดมางอจ้ะมันว่าซิมกับสิมัวมาโลดเว้ย
สิพากินจังไหน
มันฮ้อน
เป่าจังเลย ไปทางคุณทางคุณไปทางคุณไป
โอ้ข่อยบอกแล้วว่ามันฮ้อน
ไป
เอายังออกมาอีกเลยนะโอ้ยแง่เขามันเหมือดเกิน เอาปุ่นวางหน่อยน้ำข้างพี่น้องเลย กุ้ง แช่น้ำปลาครับ
แถวนี้
บ้านกุ้ง
มุดหมู่ไผหมู่มันแล้วบัดนี้
รสชาตินี่ไม่ต้องห่วงน้ำจิ้มนี่โอ้สุดยอด
ดูเป็นบัวครับ
แมงวันก็มันก็บ่ไปนอนคือว่า
ไปโน่นบ่กลับบ้านกลับซองเลยแมงวันนี่ก็
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้มีหลายอย่างหลายแนว ตั้งฝุ่นกับกุ้งแช่น้ำปลาจ้ะหัวแมง ไม่หยังไรนี่
โอ้ได้กินรับหลงมื้อนี้พี่น้อง
หาจี
หาจีหกจี
โอ้ต้มหอยก็มีต้มผักเสียนก็มีจ้ะ
แม่น
มามามาบัดนี้พี่น้อง
แหนมก็มีจ้า
แหนมก็มีจ้ะ
แหนม
แหนมก็มีสมก็มีจ้ะ
หอยปัง
หอยปังก็มีติพี่นี่
จ้าจ้าหอยปัง
ครับพี่น้องเจ้าของ
สอนไม่อยู่
ส่วนมีอยู่ส่วนก็ได้มือก็ได้เอา
เนาะขัดจังหวะเด้อบัดเนี่ย
ด้วยเบิ่ง
มานำกันนะครับ
มาเชิญเสียน้ำกันนะครับ
มา เสียบพี่น้อง
เอาพัก
มามาบัดนี้กินข้าวน้ำกัน
มามาครับมา
แม่น้องไอ้ยุติ หมูกินก่อน หมูกินก่อน เอา
เราจงมาขอมากันมากัน
เอามาก่อน เด้อพี่น้องมีแต่แนวแซ่บๆมื้อนี้
เอาก็มือนี้ไม่ใช่ตู้
แม่
อ๋อจ้ะ
มามาพี่น้องกินของกัน พอดีน้องยิงชาเพิ่นมาแต่เยอรมันแหละเพิ่นมาเยี่ยมยามทำข้าวมันเล่นน้ำใบน้ำไส้น้ำพีน้ำหนองในกับทีมงานนี่ อาหารก็ถือว่าข้าวอยู่เด้มื้อนี้หลายอะไรเนี่ย
ซิมสมซิมแหนมให้แน่เด้อ
ใส่สมแหนมห่อ
โอ้ยซิมบ่ครบ
ด้วยกันนะ
มาเด้ออเล็ก
ฮัลโหลอเล็กคมเอเซนไม่เจอ
มาเด้อ
มาอเล็กที่ซุมเอเซนแกก็มาเอเซนแกไม่เจอแก
แปลกันนะลูกพี่
ไอ้พินชนจ้านะมา
แปลกันนะผู้
ฟิเอเซนอลิสเลกา
ผู้อยู่นำกันโดน
แกไม่เจอ อะไรกมเอเซน
เห็นว่าเรายังแปลเป็นอยู่นั่น
วางได้ก่อน
ว่ามาเด้อมีน้องกินลายางมีกุ้งมีหอยปูปลาแล้วว่า
อ๋อแล้วแปลให้อะ เอิ้นอเล็กมาเด้ออเล็กไม่ได้กินหลายอย่างว่าซั่นติ มีหลายอย่างหลายแนวเด้อพี่น้องมื้อนี้ กินข้าวแลงน้ำกันอยู่ทงหน้าล่ะ
มา กินอาหารทะเลนี่กันข้อพอกันก่อนเถอะ บ้านวัยรุ่นบ่ใครมีอาหารทะเลมื้อนี้แต่ว่า
มื้อนี้ได้กินอาหารทะเลอีก
จำเจ้าบาทก่อน
แซ่บบ่
เห็นบ่
เดี๋ยวนิชาชิมหอยปัง กันกินได้หัว
กินเต้าหัว
กินแต่หัวใครบ่กิน ตูดบ่กินเลยพี่จ้า
ต้มใหม่
ยังมึกไปทางนั้นหน่อย
อืม
แซ่บป่ะจ้ะ
เอาอันนี้ไปนะ
แซ่บค่ะ อร่อยมากค่ะ แซ่บแซ่บ
แซ่ บ
อร่อยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยพริก
ทุกอย่างต้องต่อด้วยพริกแม่นว่าพี่นิชา
จ้าจ้า
ไม่
อืม
รส
อร่อยมาก
จัดพี่นิ
อร่อยจริง ทุกอย่าง อร่อยหมดอ่ะจ้ะ
ว่ายังล่ะ
จะได้ก็ขอบคุณ FC สมองสมบัติแล้วครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมื้อนี้น้องนิชามาเยี่ยมมายำกำลังกินข้าวโอ้เด้อแนวแซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อขอบคุณหลายๆอาเล็กเตียวของฝากของตอนใหม่ครับวัยรุ่นครับ เบาปุ๋ยแล้วก็ทีมงานก็ขอให้อาเล็กอยู่ดีมีแห้ง FC สุภุสุคนอยู่ดีมีแห้งเด้อครับ แรกนี้มื้อนี้วัยรุ่นพร้อม นิชาพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า